สวัสดีครับ ผมผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรประชุมวิทยานะครับ วันนี้เราขอนำเสนอนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาในโรงเรียนของเรานะครับ โดยนะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยพบปัญหางานที่ซ้ำซ้อนและใช้เวลามาก ไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป งานบุคคล และงานกิจการนักเรียน ทุกท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารที่ซ้ำซ้อน ต้องทำเอกสารหลายอย่างและเบียดเบียนเวลาสอน วันนี้ทางโรงเรียนเพชรประชุมวิทยานะครับ ผมในฐานะผู้อำนวยการขอนำเสนอนวัตกรรมการแก้ปัญหาทั้ง 5 ฝ่าย เพื่อช่วยให้บุคลากรในโรงเรียนสามารถทำงานได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น
โรงเรียนเพชรประชุมวิทยาของเราได้พัฒนาระบบการจัดทำแผนการเรียนรู้ การบันทึกหลังสอนแบบออนไลน์ ที่สามารถกรอก แก้ไข และตรวจสอบได้ในที่เดียว พร้อมกับเชื่อมโยง การกรอกคะแนน การรายงานผลการเรียน ทำให้ครูผู้สอนลดเวลาในการจัดทำเอกสาร และมีเวลาในการเอาใจใส่นักเรียนมากขึ้น
โรงเรียนได้นำนวัตกรรมเว็บแอปพลิเคชันที่พัฒนาด้วย Google Apps Script มาใช้ ครูสามารถอัปโหลดแผนการสอนลงระบบ จากนั้นหัวหน้าฝ่ายวิชาการจะตรวจสอบและอนุมัติผ่านระบบได้ทันที ก่อนส่งต่อให้รองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการอนุมัติ หลังจากสอนเสร็จครูสามารถบันทึกหลังสอนลงในระบบได้ทันที รวมถึงใช้ฟังก์ชันเช็คชื่อนักเรียนและบันทึกคะแนนรายหน่วยได้ในหน้าเดียว ระบบทั้งหมดนี้เชื่อมกับ Google Sheets เป็นฐานข้อมูลหลัก ทำให้ข้อมูลปลอดภัย เข้าถึงง่าย และสามารถวิเคราะห์ผลย้อนหลังได้สะดวก ผู้บริหารสามารถตรวจสอบความเคลื่อนไหวของการสอนครูแต่ละคนได้แบบเรียลไทม์ ทั้งแผนการสอน บันทึกการสอน และคะแนนนักเรียน สามารถช่วยลดการใช้กระดาษ ลดความซ้ำซ้อนของงานเอกสาร และทำให้ทุกฝ่ายทำงานได้คล่องตัวขึ้นมาก
ฝ่ายบริหารทั่วไป ได้นำระบบจองห้องประชุมและอุปกรณ์ออนไลน์มาใช้ ซึ่งจำกัดการจองตามสิทธิ์ของบุคลากรแต่ละคน ทำให้การจัดการทรัพยากรมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความซ้ำซ้อนและปัญหาการใช้งานของห้องและอุปกรณ์ชนกัน รวมถึงมีระบบแจ้งซ่อมที่ง่ายและรวดเร็ว
มีการพัฒนาระบบจองห้องเรียนที่เป็นห้องโสตหรือห้องแล็บต่างๆ โดยครูผู้สอนสามารถลงจองห้องเรียนผ่านระบบเว็บแอป โดยกำหนดให้ครูหนึ่งคนสามารถจองได้2คาบต่อสัปดาห์ เพื่อบริหารให้ครูทุกคนในโรงเรียนได้ใช้งานเพื่อพัฒนาการสอน และใช้ในการอัดวิดีโอการขอเลื่อนวิทยาฐานะ โดยใช้ Google Apps Script และ Google Sheets เป็นฐานข้อมูล
เราออกแบบระบบติดตามการใช้งบประมาณรายเดือน และระบบเบิกจ่ายออนไลน์ที่สามารถกรอกเอกสารคำนวณค่าใช้จ่าย และพิมพ์เอกสารทางราชการออกมาได้เพียงในไม่กี่คลิก ช่วยให้การบริหารงานงบประมาณมีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ง่าย และเป็นการลดงานเอกสารที่ซ้ำซ้อน แต่ยังคงเป็นไปตามหลักการเบิกจ่ายของทางราชการ เพื่อช่วยป้องกันครูจากการกระทำความผิด และการต้านทุจริตค่ะ
เราได้ออกแบบระบบจัดซื้อจัดจ้างแบบออนไลน์ครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำด้วยเว็บแอปที่พัฒนาด้วย Google Apps Script ระบบแจ้งเตือนผ่าน Telegram เริ่มจากเจ้าของโครงการสามารถกรอกข้อมูลรายละเอียดสิ่งที่จะจัดซื้อ พร้อมจำนวนเงินในเว็บแอป จากนั้นเจ้าหน้าที่พัสดุจะตรวจสอบข้อมูลหากถูกต้อง ระบบจะส่งให้หัวหน้างานงบประมาณตรวจสอบและอนุมัติ ระบบจะดำเนินการส่งต่อไปยังรองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณ และสุดท้าย ผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่ออนุมัติขั้นสุดท้าย เมื่ออนุมัติครบทุกขั้นตอนแล้ว งานพัสดุสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างต่อได้ทันที ตลอดกระบวนการ ระบบจะมีการแจ้งเตือนผ่าน Telegram ไปยังเจ้าของโครงการ เพื่อให้ทราบว่าเรื่องของตนอยู่ในขั้นตอนไหน นวัตกรรมนี้ช่วยลดขั้นตอนซ้ำซ้อน ลดการใช้กระดาษ และทำให้การจัดซื้อจัดจ้างของโรงเรียนมีความโปร่งใส ตรวจสอบง่าย และติดตามได้แบบเรียลไทม์
สำหรับฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้นำระบบฐานข้อมูลออนไลน์ มาใช้ในการจัดเก็บและบริหารข้อมูลของครู ทำให้สามารถจัดเก็บข้อมูลสำคัญ เช่น อายุราชการ การดำรงตำแหน่ง วิทยาฐานะ และประวัติการอบรมต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ คุณครู รองผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการโรงเรียน สามารถตรวจสอบจำนวนอายุราชการของตนเอง ได้ทันทีผ่านแดชบอร์ดว่าใกล้ถึง เวลาเลื่อนวิทยาฐานะหรือยัง มีระบบนี้เพื่อวางแผนพัฒนาตนเอง เช่น การตั้งเป้าหมายอบรมรายปี และติดตามผลงานของตนเองได้แบบเรียลไทม์
พัฒนาเว็บแอปในการบันทึกข้อมูลส่วนตัวของคุณครูในโรงเรียน เพื่อที่จะคำนวณเวลาในการขอเลื่อนวิทยาฐานะ เครื่องราช หรืออื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรในโรงเรียน ครูผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบข้อมูลต่าง ๆ ของตัวเองได้ผ่านระบบ ด้วยระบบที่สร้างมา คุณครูสามารถคำนวณเวลา หรือเตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติงาน เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในด้านต่าง ๆ
ฝ่ายกิจการนักเรียนของโรงเรียนได้นำนวัตกรรมเว็บแอปมาช่วยในการบริหารจัดการข้อมูลนักเรียน ให้เป็นระบบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกพฤติกรรมนักเรียน การเช็คเวลาเข้าเรียน หรือการติดตามกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครูสามารถใช้ระบบในการเช็คการเข้าเรียนตอนเช้า บันทึกพฤติกรรม เช่น ขาด ลามาสาย หรือแต่งกายไม่เรียบร้อยได้แบบเรียลไทม์ และข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งต่อให้ครูที่ปรึกษาและฝ่ายกิจการทราบทันที ในด้านกิจกรรม เรามีระบบลงทะเบียนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนออนไลน์ ที่ให้นักเรียนเลือกกิจกรรมตามความสนใจ และครูผู้รับผิดชอบสามารถตรวจสอบรายชื่อ สรุปผลได้อย่างสะดวก ระบบสามารถให้นักเรียนหรือผู้ปกครองตรวจสอบความประพฤติ โดยให้ฝ่ายกิจการนักเรียน สามารถติดตามดูแลส่งเสริมพฤติกรรมนักเรียนได้แบบใกล้ชิด มีข้อมูลชัดเจน และทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมส่งต่อระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนต่อไป
พัฒนาเว็บแอปในการบันทึกพฤติกรรมต่างๆ ของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นระบบเช็คชื่อหน้าแถว ระบบตัดคะแนนความประพฤติหรืออื่นๆ คุณครูสามารถบันทึกข้อมูลรายวัน และเรียกตรวจสอบได้ในรูปแบบของ รายคน รายวัน และรายเดือน เพื่อให้เห็นภาพรวมพฤติกรรมของนักเรียน และเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงพฤติกรรมต่อไป ด้วยระบบที่สร้างมาคุณครู นักเรียนและผู้ปกครอง สามารถตรวจสอบการเข้าโรงเรียนหรือคะแนนพฤติกรรม เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และทางโรงเรียนจะได้หาทางช่วยเหลือได้ทันที
ทั้งหมดนี้คือแนวทางการนำนวัตกรรมมาช่วยในการพัฒนาโรงเรียนของเรา ไม่ใช่แค่การลดภาระเอกสาร ไม่ใช่แค่การจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระบบ แต่นี่คือการสร้างเวลาคืนให้กับครู เพื่อให้ครูได้กลับไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือนักเรียน เราเชื่อว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เริ่มต้นจากการจัดระบบที่ดีและใช้เทคโนโลยีอย่างมีเป้าหมาย โรงเรียนเพชรประชุมวิทยาจะเดินหน้าต่อไปด้วยพลังของทีมงาน และนวัตกรรมที่เข้าใจผู้ใช้งานจริง ขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้